JOOKKUI Channel ภูมิใจเสนอ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการจุ๊กกุ่ย Mini 4 Wheel ครับวันนี้เห็นตั้ง 6 กล่องนะ เราจะรีวิวแค่กล่องนี้กล่องเดียวนะครับแต่ว่าที่เหลือหยิบมาเป็นอ้างอิงนะครับ reference วันนี้นะครับเป็น GunBluster XTO Philippines Special Edition นะครับของ Real Hobby Center 50 ปีนะครับ 50th Anniversary นะครับ นะฮะ Real Hobby Center ของ ฟิลิปปินส์นะครับ อย่าลืมกดติดตามช่อง JOOKKUI Channel ด้วยนะครับ กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เวลามีตอนใหม่มาจะได้แจ้งครับจะได้ไม่พลาดตอนใหม่ คลิปนี้สนับสนุนโดย ไวรัส Mini 4 Wheel facebook.com/virusmini4wheel ติดต่อคุณมอไวรัสได้นะครับบอกว่าดูจุ๊กกุ่ยมาสินค้าทามิยาลด 15% ครับ ครับจุ๊กกุ่ยไม่ได้ขายนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากได้ก็ติดต่อไวรัสมิโฟวิวนะครับตามที่แจ้งไปแล้วเรียบร้อยนะครับ มีหลายคนถามราคาบอกว่า ลองไปถามที่ร้านดูนะครับลองถามไวรัสมินิโฟวิวดูนะครับเพราะว่ามีหลายรุ่นหลายแบบราคาอาจจะไม่เท่ากันนะครับ ก่อนพูดถึงกล่องนี้นะครับเราจะพูด ย้อนหลังนิดนึง ต้องไปถึงอันแรกสุดนะครับนี่อันแรกสุดคืออันนี้นะครับ GunBluster XTO ตัวแรกสุดเลยนะครับซึ่งเจ้าของก็คือคนนี้นะครับตามการ์ตูน Let's and Go นะครับ ตัวนี้เป็นรหัส 19419 นะครับก็คือจะหาซื้อได้เรื่อยๆแต่ว่าผมซื้อจากญี่ปุ่นมานะครับถึงแม้ข้างกล่องจะเขียน600เยนแต่ผมซื้อได้460เยนนะครับนานมากแล้วนะครับ ตัวนี้หลายหลายปีแล้ว นะครับซึ่งผมจะมีตัวประกอบแล้ว นี่ครับตัวประกอบแล้วจะหน้าตาเป็นแบบนี้แต่ว่าตัวนี้เป็นของ ปลอมนะครับตัวนี้เป็นของปลอมตั้งแต่สมัยเด็กๆนะครับ เพราะว่าเนี่ยครับของจริงเขาจะไม่เจาะแต่ตัวนี้มันมีเจาะอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับตัวนี้เป็นของปลอมนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น นี่นะครับ GunBluster Susco Special นะครับ ตัวนี้จะเป็นรหัส 19424 นะครับมีหน้าด็อกเตอร์อะไรนี่ด้วยนะครับ นี่สำหรับตัวนี้นะครับผมจะมีตัวของแท้นี่ครับนี่ Susco Special นะครับเขียนว่า Susco Special GunBluster นะครับตัวนี้ก็จะเป็นโครง Super FM เหมือนกันนะครับ นี่เปิดให้ดูนะครับ นี่โครง Super FM นะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ นี่ของแท้เมื่อ 20 กว่าปีก่อนเลยนะครับ คันนี้นะครับ ตั้งแต่สมัยผมเด็กๆเลยทีเดียวนะครับ จริงๆตัวนี้เนี่ยเราเคยพูด กันไปแล้วใน คลิป Light Blue นะครับ แต่ว่าพูดอีกทีเพราะว่าผมลืมเอาตัวนี้ให้ดูนะ นี่ ก่อนหน้านี้เขามีตัวนี้ด้วยนะฮะ GunBluster XTO Premium FMA Chassis นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัว รหัส1นะครับ 19451 นะครับ อาจจะสงสัยว่าทำไม 194194 นะครับ เพราะว่ามันเป็นซีรีส์ของ Fully Cow นะครับ เนี่ยฮะ ก็จะเห็นเป็น 19419 ก็คืออยู่ในซีรีส์ 194 คันที่ 19 แล้วก็ 19424 นะครับ ก็เป็นคันที่ 24 ส่วนตัวนี้เข้าใจถูกต้องแล้วครับ เป็นตัวที่ 51 ในซีรีส์นั่นเอง ก็คือ 19451 นะครับ นี่ ตัวนี้เคยรีวิวแล้วนะครับ ก็พร้อมกับ Broken G นะครับ ใครยังไม่เคยดูย้อนกลับไปดูได้นะครับ นี่ นะครับ แล้วสำหรับตัวนี้ GunBluster XTO Light Blue Special นะครับ เป็น body ใสนะครับ Polycarbonate Body ตัวนี้ก็เคยรีวิวไปแล้วนะครับ โครงจะเป็นสีฟ้า ตัว skid ตัว part อ่ะจะเป็นสีแบบ turquoise นิดนึงนะครับ ก็จะเป็นสีแบบออกเขียวๆ ออกอมเขียวนิดนึง ตัวนี้ก็เคยรีวิวแล้วนะ 95439 นะครับ ตัวนี้เคยรีวิวแล้วสำหรับใครยังไม่เคยดูนะครับ ก็ย้อนกลับไปดูได้นี่ นะครับ วันนี้ก็จะเจ็บคอนิดนึงนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเกี่ยวกับช่วงนี้มีฝุ่นนะครับ อะไร PM 2.5 MP อะไรประมาณนี้ครับ ก็ไม่ได้ตามข่าวสักเท่าไหร่ แต่ว่ามัน ไม่รู้ว่าทำให้ผมเจ็บคอหรือเปล่าอ่ะ ก็เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ นี่ ตัวนี้รหัส 95475 กลายเป็นกล่องบางแล้วนะครับ ตัวก่อนหน้านี้ Light Blue เป็นกล่องหนา เห็นไหมครับ ตัว FMA ก็เป็นกล่องหนา แต่ว่าตัว basic เนี่ยเขาจะเป็นนี่กล่องบางนะครับ อันนี้ก็ดันเป็นกล่องบางเหมือนกันนะครับ คลิปที่แล้วเนี่ยผมเคยพูดถึงว่า GunBluster เนี่ยของ Real Hobby Center เนี่ยเขาจะมีตัวนี้ด้วย นี่ก็ Real Hobby Center เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็น Strato Vector นะฮะ Real Hobby Center Limited นะครับ ก็น่าจะเป็นตัวที่2มั้งไม่แน่ใจนะ คิดว่าใช่นะครับ เป็นของ Real ตัวที่2 ตัวนี้ก็เคยรีวิวแล้ว ใครไม่เคยดูก็ย้อนกลับไปดูได้ครับนี่ ก็โฆษณาคลิปเก่ากันรัวๆนะครับ <laughs> สำหรับใครสนใจก็ย้อนกลับไปดูได้อ่ะ พูดมาเยอะแล้วตัดเลยดีกว่านะครับ Carbon Fiber Reinforced Black โครง Super FM นะครับเป็น carbon fiber reinforced นะครับ ก็สงสัยใช่ไหมสงสัยเหมือนผมป่ะ นี่นะครับ 95239 เคยพูดไปแล้วนะครับ Carbon Reinforced Super FM ตัวนี้ก็เป็น Carbon Fiber Reinforced นะครับเหมือนกัน ก็ซื้อกล่องนี้ก็คุ้มนะเพราะว่า ถ้าซื้อซองนี้จะได้แค่โครงซื้อซองนี้จะได้ body ใสเขียวใสด้วยก็รู้สึกจะเป็นที่นิยมกันมากนะครับตัวนี้เห็นบอกว่า คนสั่งเยอะมากนะครับตัวนี้ เพราะว่าโครงอย่างที่ว่านะครับ Super FM เนี่ยเป็นโครงที่แบบว่า มี ความหลังกันเยอะนะครับ สมัยเด็กๆเราจะเล่นตัวนี้กันเยอะ นำเข้าถูกต้องตามกฎหมายนะครับถูกมอก.ด้วยนะครับมีมอก.ผลิตในฟิลิปปินส์นะครับแต่ว่าเป็นการ QC จากประเทศญี่ปุ่นนะครับเป็นลิขสิทธิ์ของญี่ปุ่นแท้แน่นอนนะครับ นี่วันนี้เราจะ เปิด มา อ๋อลืมต่อก่อนมอเตอร์สีขาวให้มาด้วยนะครับมอเตอร์ขาว เขาจะเรียกว่า Type 130 มอเตอร์ ถ่านไม่ให้มานะครับไม่มีถ่านล้อจะเป็น5ก้านนะครับ Five Spoke Wheel Black Plate ก็จะเป็นสีดำนะครับเขาว่างี้นะเขาบอกว่าเป็น Black Plate 14 มิล Front Guide Roller with Rubber Ring นะครับ เป็น roller 14 มิลมีขอบยาง ล้อจะเป็น Hard Small Diameter Low Profile ไว้นะครับ ล้อจะเป็นล้อเล็ก ยางจะเป็นยาง hard นะครับ roller หลังเป็น 13 มิล ตัวหางหลังจะเป็น ABS Resin Rear Roller Stay นะครับโอเค ไม่มีอะไรเปิด โอ้โห สงสัยผมต้อง <laughs> สงสัยต้องไปซื้อเพิ่มอีกกล่องนะ body สวยมากนะครับ โห body สวยมาก เขียวใส สวยมากอ่ะ โห สังเกตดูนะครับว่าตัว body ใสของเขาเนี่ยผมยังไม่เห็นรอยฟองอากาศใน runner เลยนะครับไม่มีฟองอากาศใน runner เลยผลิตมาค่อนข้างดีนี่มี ไม่ใช่ด้วยไม่ใช่ฟองอากาศด้วยเป็นรอยต่อนะครับโอเค ไม่มีฟองอากาศเลยนะครับพูดได้เลยว่าไม่มีฟองอากาศเลย สวยงามมากครับผมโอ้โห ถูกใจถูกใจอยากได้อีกกล่องนึงเนี่ยโอ้โห ต้องไปซื้อเพิ่มนะครับ หางหลังเป็น ABS ตามที่เขาบอกนะครับนี่ อะไรนะ ABS Resin หางหลังเป็น ABS Resin นี่โครงเป็นคาร์บอนโอ้ เนี่ยครับโอ้โหเป็นลาย แปลกๆสวยงาม เดี๋ยวผมเอาโครงปกติมาเทียบก่อน นี่คือโครง Super SM ปกติเมื่อ 20 ปีที่แล้วนะครับ จะเป็นแบบนี้ นี่นะครับ ดู ลายเหมือนกันแต่ว่าสีไม่เหมือนกันฮะ สังเกตไหมครับ ข้างนี้ตัวเก่าเมื่อ 20 ปีก่อนจะเป็นแบบว่าสี ออกอมน้ำเงินน้ำเงินกรมท่าเขียวขี้ม้าอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวคาร์บอนเนี่ยจะเป็นดำแบบ ฝุ่นฝุ่นเหมือนดำคาร์บอนนะครับ ก็น่าจะใช่แหละ แล้วก็จับดูมันจะแบบ สักๆนิดนึง ตัวนี้จะลื่นๆนะครับ ตัวเมื่อ 25 ปีที่แล้วที่เป็นพลาสติกธรรมดา เข้าใจว่าเป็น ABS นะครับ ก็จะลื่นๆ ตัวนี้เป็นคาร์บอนมันก็จะแบบ ยังไงอะ เหมือน ไส้ดินสอ เหมือนไส้ดินสอนะครับ เหมือนปลาย ดินสอไม้อะไรประมาณนี้ เหมือนแบบกราไฟต์อะไรประมาณนี้ แต่ตัวนี้มันเป็นคาร์บอนนะครับ เป็นคาร์บอน นี่เป็นคาร์บอน นี่ แล้วก็มาถึงยางนะครับ ยางจะเป็นนี่ยาง hard สีขาวนะครับสำหรับล้อเล็ก เป็นไซส์ของล้อเล็กนะครับ ล้อนะครับ นี่ มันจะเหมือน พ่นด้านเดียวเป็นแบบออกเขียวๆหน่อย เงินเงินแต่ว่าเขาเขียนว่า black นะครับเขาเขียนว่าดำแต่ผมดูแล้วมันไม่ดำอ่ะ มันออกเขียวๆเงินเงินนะครับ ชี้ที่ PP นะครับ แล้วก็พ่น ล้อจะไม่เท่ากันนะ ดุมล้อ น่าจะสั้นหลังจะยาวนะครับ นี่เขาจะ มีบอกนะครับ นี่1 2 1นะครับ แปลว่า2ล้อนี้ใส่ข้างหน้า2ล้อนี้ใส่ข้างหลังนะครับ จะไม่เท่ากัน ตัวประกบเป็นสีขาวธรรมดานะครับ สีขาวไม่ได้มีชี้ว่าเป็นอะไร แต่ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็น ABS ธรรมดา แล้วก็เป็น ถุง ที่ใส่เนี่ยครับ ขอบยาง roller สะพานไฟ แกนล้อ 60 มิล แล้วก็ตัว เฟือง ขับ 4 เฟืองขับ 4แกนล้อ 60 มั่ง แกนล้อน่าจะ 60 นะครับ เพื่อความชัวร์เอามาเทียบเลย ไม่มันยาวๆ อ๋อโอเคแกนล้อ 60 นะครับ เพราะในถุงนี้มัน 72 มิล นี่แกนล้อ 60 นะครับ roller พลาสติกนะครับ มอเตอร์ขาว 130 หัวมอเตอร์สีม่วงจาระบีนะครับ โอเค ให้เฟือง 4 ต่อ 1 มานะครับ เฟือง 4 ต่อ 1 แล้วก็เฟืองสีส้มนะครับ เพราะว่าเป็น Super SM จะไม่ใช่ชมพูนะครับ ตัวโอ้สติกเกอร์ก็สวยนะ เป็นสีเขียวเข้มๆกับน้ำเงินนะครับ แล้วก็ออกเหลือบๆไปทางเหลือง แปะบน body เขียวใสคงจะสวยน่าดูนะครับ นี่ครับ เขียนไว้ด้วยว่า Real Hobby Center 50 ปีนะครับ Special Edition 95475 นะครับ ตัวนี้ อนาคตน่าจะหายากนะครับ คิดว่า นี่ อยากจะได้อีกกล่องหนึ่งมากเลยครับ 95475คู่มือ ก็ประกอบไม่ยากเท่าไหร่ Super FM นะครับ นะครับ สวยสดงดงามชอบมากเลยตัวนี้ นะครับ ดูเท่มากนะ นี่ใส่อย่างนี้แล้วกันครับผม อันนี้ <laughs> ลืมไปอันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ของรถคันนั้น โอเค body นะครับยาง สวยงามมากสวยงามมากถูกใจนะครับคันนี้ถูกใจมากเลย ปูดหน่อยปูดหน่อยนะ หลบนิดนึงโอเค ครับ สวยงามถูกใจมากเอาไปแต่งคงจะเท่มากๆแน่เลยนะครับ พอประกอบแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับโครงคาร์บอน body เขียวใสสติ๊กเกอร์สวยงามสุดยอดเลยครับคันนี้โดนใจให้10คะแนนเต็มเลย โอเค อย่าลืมกดติดตาม Jookkui Channel นะครับ Jookkui Mini 4 Wheel นะครับแล้วคลิปต่างๆนะครับย้อนกลับไปดูได้ อย่าลืมไลค์แชร์คอมเมนต์ Subscribe นะครับ สำหรับวันนี้ Jookkui ขอลาไปก่อนพบกันตอนหน้าสวัสดีครับ